สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวกันอย่างเช่นเคยมีเรื่องราวอะไรบ้างไปรับชมกันอินโดขยี้ตายกโค้ชวอลเลย์บอลไทยระดับโลกทำทีมโหดเข้าชิงกันเองสื่อสหรัฐตบหน้าสื่อเกาหลีชาพรพรรณเกิดปราดไปจริงกลายเป็นไวรัลขึ้นมาทันทีนะครับสำหรับโค้ชด่วนกับโค้ชชำนาญท่านผู้ชมครับกลายเป็นที่พูดถึงมากในสื่อของอินโดนีเซียนะครับหลังจากผลงานของอดีตโค้ชทีมชาติไทยเลยครับก็ต้องบอกว่าเป็นที่รู้จักกันดีสำหรับโค้ชด่วนและในศรีวัฒนเมธากุลนะครับก็ต้องบอกว่าขอพักทำทีมชาติไทยไปหนึ่งปีเพื่อไปรับงานนะครับที่อินโดนีเซียเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับของสโมสรจาการ์ตาบินซึ่งเป็นสโมสรในลีกสูงสุดของโปลีกาอินโดนีเซียท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งท่านครับเป็นผู้ช่วยโค้ชแล้วครับก็เป็นโค้ชทีมชาติที่ทำทีมชาติด้วยกันมาอย่างโค้ชชำนาญดอกไม้นะครับถือว่าทำทีมคุมโหดเหมือนกันนะครับไปคุมสโมสรจาการ์ตาอิเล็กทริกครับทำผลงานเยี่ยมเช่นกันนะครับเหลือจะเชื่อแหละครับว่าเป็นปรากฏการณ์นะฮะโค้ชไทยแชมป์ชนแชมป์แหละครับซึ่งทั้งสองท่านครับจะทำทีมพบกันในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงนะตามเวลาของประเทศไทย จะทำการแข่งขันนะครับในนัดชิงนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานของโค้ชไทยเป็นที่พูดถึงมากนะครับหลังจากที่ไปทำงานในลีกสูงสุดของอินโดนีเซียเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลแต่เพียงเท่านั้นนะครับก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้เลยโดยเฉพาะนะครับผลงานของโค้ชไทยทำเอาแฟนวอลเลย์บอลอินโดนี่ร้องอ๋อเลยนะครับมิน่าว่าทำไมไทยถึงไปได้ไกลขนาดนี้ภายใต้การนำทีมของโค้ชด่วนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าคอมเมนต์หลากหลายมากนะครับเข้ามาชื่นชมโค้ชไทยของเรานะครับรวมถึงพูดถึงเฮดโค้ชไทยนะครับอย่างโค้ชด่วนบอกว่าโหดจริงโดยเฉพาะตัวหัวเสาเป็นนักตบสาวต่างชาตินี่แกด่ายับเลยใครที่คิดถึงความดุดันของโค้ชด่วนครับมีคลิปนี้มาให้ดูก็บอกว่านี่แหละฮะโค้ชทีมชาติไทยนะครับดุดันสไตล์โค้ชด่วนแล้วครับนี่ฮะแม่เทศนากันยกใหญ่เลยครับดูครับโอ้โหนี่ฮะมันต้องอย่างนี้ฮะถ้างั้นเอาไม่อยู่เลยครับ <laughs> สาวไทยของเราโดนมาตนักต่อนักแล้วนะครับสำหรับโค้ชด่วนเองนะฮะไปคุมสโมสรจาการ์ตาบินก็บอกว่านี่แหละฮะโดนฮะเห็นอย่างชัดเจนนะครับดูนคนดูข้างสนามนุ่นยืนดูกันแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> โอ้โหโค้ชด่วนครับโหดจริงๆฮะส่งโค้ชด่วนไปกำราบสาวอินโดโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะเมกาวาตีนะฮะท่านผู้ชมก็อยู่ในทีมนี้ด้วยผมจะบอกว่าผลงานนี่ไม่ได้แพ้ความดุดันในสิ่งที่เห็นเลยนะครับเพราะว่าสื่ออินโดออกมาการันตีแล้วครับกับผลงานของโค้ชด่วนนะครับอย่างสื่อนี้ครับออกมาพาดหัวตัวใหญ่นะครับบอกว่าปี สองพันยี่สิบสี่ โปลีกาไฟนอลเมกาวาตียังคงอ่อนแอว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับสื่อของอินโดเนื้อหาของสื่อนะครับก็ออกมาวิเคราะห์นะฮะหลังจากที่ทีมจาการ์ตาบินนะครับพ่ายแพ้ให้กับทีม Possible ซึ่งสู้กันไปอย่างดูเดือดนะครับห้าเซตนะก่อนที่จะพ่ายแพ้ไปสามต่อสองเซตนะครับแม้ว่าในทีมนั้นจะมีตัวหลักทีมชาติค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นเมกาวาตีนะแนวรุกที่แข็งแกร่งแต่ฟอร์มนี่ยังไม่มาเหมือนตอนเล่นที่เกาหลีใต้นะท่านผู้ชมซึ่ง ตัวต่างชาติสองคนอย่างคาราบาเยมารวมถึงเคเนียคาบาเซตโอปอนนะฮะก็ยังคงไม่เข้าฝักนะครับทำให้พ่ายแพ้ไปนะครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการบล็อกนะฮะบล็อกไม่ดีว่าอย่างนั้นนะครับผู้ช่วยโค้ชของโค้ชดนัยออกมาบอกว่าทั้งสองทีมบินแล้วก็พอซิโวเนี่ยแข็งแกร่งทั้งคู่แต่พอซิโวนั้นทำได้ดีกว่าในเรื่องของการตั้งรับและการป้องกันที่ดีรวมถึงจังหวะการบล็อกซึ่งบินนั้นบล็อกไม่ค่อยดีมากนักในเกมนี้ ซึ่งเราจะประเมินและฝึกซ้อมกันใหม่ในเกมถัดไปเราจะปรับปรุงในเรื่องของการบล็อกในนัดชิงชนะเลิศนะครับนี่คือผู้ช่วยโค้ชของโค้ชดนัยนะครับออกมาสัมภาษณ์ผ่านสื่อของอินโดนีเซียนะครับส่วนสื่อนี้นะครับก็ออกมาพูดถึงทีมของโค้ชชำนาญท่านผู้ชมครับอย่างจาการ์ตาอิเล็กทริกซึ่งมีตัวผู้เล่นนะครับที่สูงที่สุดภายในลีกนี้นะครับสำหรับมาร์โควานะฮะท่านผู้ชมซึ่งเธอมีส่วนสูงเกือบสองเมตรซึ่งสื่อเองก็ได้เทียบใส่กับเมกาวาตีนะครับลูกทีมของโค้ชด่วน สื่อบอกว่ามาร์โควานี่ทำได้ดีกว่าหลังจากที่ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับเฮดโค้ชอย่างชำนาญดอกไม้เขาบอกไปแบบนั้นเลยครับหรือว่าเสริมความแข็งแกร่งได้ดีในการเสริมยอสลายูเลียนาซึ่งสามารถเอาชนะ บี ไอ เอ็น ได้ทำให้ทีมขึ้นไประดับท็อปที่มีนักตบซูเปอร์สตาร์มากมายรวมถึงทีมชาติด้วยนะครับก็บอกว่าได้ลูกทีมดีเหมือนกันสำหรับโค้ชชำนาญนะครับนี่คือโค้ชไทยเลยครับที่ไปทำงานแล้วเห็นผลงานประจักษ์ตาภายในหนึ่งฤดูกาลเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับโค้ชด่วนกับโค้ชชำนาญนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับแล้วก็เฮดโค้ชตัวหลักนะฮะสำหรับทั้งสองท่านนี้ในการทำทีมชาติไทยของเราก่อนที่จะนะครับแหมขอพักหนึ่งปีนะไปล่าฝันก่อนนะครับที่อินโดก็ไม่แน่อาจจะได้อยู่อินโดยาวๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าทั้งสองโค้ชนะครับตกเป็นข่าวลือนะฮะกับทางสมาคมวอลเลย์บอลของทีมชาติอินโดนีเซีย ซึ่งทางฝั่งของอิหม่ามชุจาโวนะครับนายกสมาคมวอลเลย์บอลของอินโดเนี่ยเล็งที่จะตั้งนะฮะโค้ชด่วนกับโค้ชชำนาญเนี่ยนะครับในการคุมทีมชาติอินโดอยู่ ไปเล่นในศึกของซีเกมในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เองนะครับรอตามข่าวแล้วครับว่าโค้ชด่วนนะฮะจะคุมทีมชาติอินโดจริงหรือเปล่านะครับเรื่องราวต่อมานะครับไปดูข่าวคราวตบหน้านะครับสื่อเกาหลีใต้หลังจากที่เคยออกมาพูดถึงพรพรรณเกิดปราดนะครับบอกว่าการที่พรพรรณนั้นปฏิเสธลีกของโคเรียแล้วจะได้ไปเล่นในลีกของสหรัฐนั้นยังไม่เป็นเรื่องจริงนะครับซึ่งสื่อเกาหลีเนี่ยก็ไม่รู้เป็นอะไรนะเขาก็พูดถึงทางนักตบสาวไทยของเราเนี่ยไม่ค่อยดีมากนักนะครับหลังจากที่พรพรรณเกิดปราดครับตัวเซตทีมชาติไทยของเราครับนะตัวตำนานของเราเนี่ยปฏิเสธไปล่าสุดนี้นะครับได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ จากทางสโมสรต้นสังกัดเลยนะครับออกมาโพสต์แล้วนะครับว่าพรพรรณนั้นถูกเซ็นสัญญาหนึ่งปีนะครับในการไปเล่นในลีกของสหรัฐอเมริกาถือว่าน่าชากันไปแล้วครับสำหรับสื่อของเกาหลีใต้แล้วครับหลังจากที่สโมสรออเรนโดครับ ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าพรพรรณเกิดปราดมือเซตนะครับจะเข้าร่วมทำการแข่งขันในฤดูกาลนี้แล้วนะฮะท่านผู้ชมครับมาตามภาพให้เลยนะฮะภาพของโพสต์นี่ฟาดจะชัดนะครับว่าทีมออเรนโดนะฮะประกาศว่าพรพรรณเกิดปราดได้เซ็นสัญญากับทางสโมสรหนึ่งปีนะครับเป็นเซตเตอร์ที่มีประสบการณ์มากมายหลายปีและเป็นกัปตันทีมชาติไทยในปัจจุบันปัจจุบันเธออยู่ในอันดับที่สิบของโลกสำหรับตำแหน่งเซตเตอร์เอาเข้าซีนะฮะซึ่งอยู่ในอันดับที่สูงที่สุดในบรรดาเซตเตอร์อยู่ในอันดับต้นๆของโลกนะฮะนี่นะฮะแม่โพสต์กันถึงขนาดนี้นี่น่าชาพอไหมนะครับสื่อเกาหลีใต้นะครับพรพรรณเกิดปราดครับก็ได้ออกให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับเธอบอกว่าเธอมีความสุขและขอบคุณมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้ฉันจะทำให้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ พีคไปกว่านั้นเลยครับเฮดโค้ชของสโมสรออเรนโดนะครับอย่างเอมมี่พรอดี้นะครับหัวหน้าโค้ชเนี่ยได้ออกมาบอกว่าพรพรรณเนี่ยถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเวอร์คิรีเลยทีเดียวนะฮะเธอเป็นหนึ่งในตัวเซตระดับแนวหน้าของโลกและได้แข่งขันกับผู้เล่นที่เก่งที่สุดเต้นที่จะได้เห็นความคิดสร้างสรรค์ของเธอที่จะนำมาสู่การโจมตีของเรา และฉันรู้ว่าเธอจะกลายเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆอย่างรวดเร็ว ฉันรู้สึกตื่นเต้นกับอาร์มี่และทีมงานของฉัน สำหรับการทำงานหนักและความพยายามอย่างไม่มีหยุดยั้งเพื่อให้พรพรรณนั้นอยู่ในบัญชีรายชื่อของเราโอ้โหนี่เขาให้ความสำคัญกับพรพรรณมากถึงขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งประธานสโมสรและ ซี อี โอ ของออเรนโดครับได้ออกมาพูดถึงพรพรรณด้วยโอ้โหเนี่ยพีกันไปใหญ่นะฮะบอกว่า ผู้เล่นที่มีความสามารถระดับนี้ที่เล่นในต่างประเทศนั้นหาได้ยากมากนัก เธอจะทำให้ทีมเราดีขึ้นอย่างแน่นอนด้วยการเสริมทัพพรพรรณเข้ามาในครั้งนี้ฉันตื่นเต้นกับทีมงานและแฟนคลับของเรามากๆที่จะเป็นสักขีพยานถึงสิ่งที่เธอนั้นจะทำกับทีมของเรา เธอจะสนุกและรับชมพร้อมเพิ่มบุคลิกอันสุดยอดเยี่ยมกับประสบการณ์ของเธอในเกมนะฮะคือบทสัมภาษณ์ของจอร์จี้มาเนียนะครับประธานสโมสรและ ซี อี โอ ของสโมสรออเรนโดนะครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่เขาให้เกียรตินะสาวไทยของเรามากถึงขนาดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าต่างกันซะเหลือเกินนะครับกับสื่อเกาหลีใต้นะฮะกับสื่อของสหรัฐนี่นะฮะเขาให้เกียรติแล้วครับนะนักตบสาวไทยของเรานี่ไปสามคนแล้วนะครับปิยนุชแป้นน้อยนะครับกับพรพรรณเกิดปราดไปในฤดูกาลนี้ไปก่อนหน้านั้นนะครับก็เป็นแหมระดับตำนานเซตเตอร์ของเรานะครับอย่างเจเจนะครับนุสราต้อมคำนะ นะนี่ก็คือข่าวสารที่ผมเองได้นำมาบอกกล่าวใน อี พี นี้สำหรับข่าวคราวของวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านชื่นชอบก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับกดติดตามเอาไว้ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาที่ผมอัพคลิปลงไปนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ